One, two, three, come on!
ป๊าป๊าช่วยหนูถือหน่อยหนูกลัว สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่ที่บ้านของพ่ออยู่จังหวัดกรุงศรีอยุธยานะคะ ก็เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันก่อนเลย
กินรองท้องก่อน ก็หาอะไรกินก่อน อุ้ยน่ากินอ่ะ
ขนมรสช็อกโกแลต
โอ้ ตอนนี้กินอะไรคะ
เป็นไฟค่ะ
เป็นไฟ
ชอบมาก
ของคุณแม่เป็นบัวลอย ของป้าเป็นอะไร อะไรก็ไม่รู้ เขาเรียกอะไร ขนมโค
แล้วมีนม
คาเฟ่นะคะ ร้านคาเฟ่ใน
อืม
บ้านของพ่อนะ น่ากินมากเลย กินรองท้องก่อน เดี๋ยวค่อยออกไปหาอะไรกินอีกทีนึง
อะไรอ่ะ
บรรยากาศดีมาก
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ร้านสวย
เอ้า
เดี๋ยวค่อยถ่ายร้านให้ดู กินก่อนค่ะ ปกติเขาจะมีให้ดำนาใช่ไหมคะ เก็บไข่ แต่วันนี้ดูเงียบๆเนาะ
เมื่อกี้มันมีไข่ที่ทำไข่
ไปเดินไปเรื่อยๆค่ะ
ตัวอะไรอ่ะ เป็ดหรือห่าน ตัวอะไรอ่ะ
อันนี้ตัวอะไรคะป๊าป๊า ไก่ปะคะ น่าจะเป็นไก่ ไก่งวง จุ๊กจุ๊กหลายตัวด้วยแม่ลูก นี่ก็จะเป็นจัด ที่จัด
เพราะช่วงนี้มันแดดร้อนเพราะว่ายังไม่ค่อย
ก็คงไม่ได้มีอะไรเนาะ ใช่ไหม นะคะก็จะประมาณนี้นะบรรยากาศเนาะบ้านของพ่อที่จังหวัดอยุธยานะคะ พาเด็กๆมาได้บรรยากาศ แบบ ชาวนาชาวนา อันนี้เครื่องอะไรอะคะลูก แต่เรามาช่วงเที่ยงๆนะแดดก็จะร้อนนิดนึง นี่ค่ะก็จะประมาณนี้
บ้าปะ
ถ่ายรูปก่อนไหม
ไม่รู้ร้อนค่ะ เพราะตอนนี้มัน นั่นน่ะมันลอย อยู่ข้างในเนี่ยมองไม่เห็น
นี่จะมีปลา
เดี๋ยวหนูขอให้จู ไปซื้ออาหารปลาให้หน่อยดิ ขอใส่กระเป๋าก่อนเดี๋ยวมาคาบกระเป๋าหนูไป โจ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 จะอึมละ แบ่งกันบ้าง พอแล้วเท่านี้ แบ่งกันกินแบ่งกันกินแบ่งกันกิน ตัวเนี้ย
มีอีกหลายขวดค่ะ มาให้น้องกิน
แบ่งเพื่อนกินบ้างแบบแบ่งกันบ้างแบ่งกันบ้าง แบ่งกันบ้างลูก
เอาสองขวดเอาอีกขวดไหมคะหนูก็จับสองมือไปเลย
อ่ะ เออว่ะ เอายำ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  กูต้าหนึ่งยำได้ดู ยำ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 พอแล้วแบ่งให้คนนี้
เอาให้กินอิ่มก่อน ให้ตัวนี้มั่งลูก เนี่ยตัวเนี้ย
พอแล้ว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 
ยกขึ้นหน่อยค่ะมัน ยกขึ้นหน่อยขวดสีเขียวยกขึ้นหน่อยค่ะ
ป๊าป๊าช่วยหนูถือหน่อยหนูกลัว ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องลีด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้น้องลีด้วยนะคะ บ๊ายบาย